เอาละครับมาดูครับมาดูวันดีทวีชัยครับเมื่อกี้นี่คุณพี่ประสิทธิ์กับประวิตรช่วยเชียร์ผู้ใหญ่ประพันธ์จนเข้าป้ายก็มาดูไอ้เนื้อทองเจอกับเพลงศึก น้ำเงินก็มวยจากบ้านตะโก หนองเต็ง ทางกระสัง บุรีรัมย์ อย่าลืมให้ความร่วมมือกันด้วยครับช่วยกันเก็บขยะ ท่านที่ เทขยะ เก็บขวดไปก็อย่าลืม เก็บขยะลงถุงดำด้วยนะ ช่วยกันด้วยความสะอาดเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญความร่วมมือ เป็นสถานที่ของทางราชการ มวยก็มีหลายที่นะเดือนธันวาคม เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ 14 มกราคมก็ทีมงานวินัยพุ่มพาแต่จำนงบุญเจริญ อาจารย์สันนิบุรณะแล้วก็หมอน้อยเนี่ยเป็นผู้ประกบรายการที่ อบตนาดีฉลองโดม หลังใหม่แล้วก็ตำบลทับเรือ 14 มกรานะชมฟรี มีมวยต้นกล้าและมวยดังมวยสั่น หลายคู่ ดูกันฟรีกับเพชรพนมรุ้ง 14 มกราคมยกหนึ่งครับ แดงเตี้ยน้ำเงินสูง แต่ เตี้ยกับสูงมันไม่ประเด็นมันอยู่ที่อาวุธมันอยู่ที่การฟิตซ้อม การเตรียมพร้อมเตรียมตัวนั่นเอง คู่ต่อไปนะครับโกโก้ ปอพันยศกับสตาร์เพชรบุกเรเวียคม มานั่ง ข้างบนได้เลยครับโกโก้
พร้อมแล้วก็ให้มานั่งที่เก้าอี้สแตนเลยครับ โกโก้ปอพันยศสตาร์เพชร บุเกลวิทยาคมครับ
13ก็ไปดูกันงาน เบ้าอีสานที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตำบลห้วยราชในพบกล้าศึกมนต์ศักดิ์สุพรรณยอดกิวสิบน้ำเจอไฟมังกรมันนะผู้นี้9แต้มกับเทียบเจอเข้มสองวิชิตพลังการสอนสิทธิ
เจหยกผลไม้ซิ่งกับเอกพัฒน์วันดีทวีชัยนะครับ
น็อกกันแล้วน็อกกันเลยครับ มันต้องประหยัด มันดึกแล้ว วันนี้ก็จะได้ไปเรียนกัน ไปศึกษาต่อ วันนี้วันหยุดวันที่5วันนี้ก็วันเรียนหนังสือ อย่าลืมการเรียน อย่าละเลย ต้องเรียนด้วย ต้องมวยด้วย ความใหญ่อยู่ที่น้ำเงินนะ ความเตี้ยความล่ำอยู่ที่แดง โกโก้กับสกาเพชรขึ้นมานั่งได้เลยครับโกโก้กับสกาเพชร โกโก้ปอพันยศ สกาเพชรเบเกอรี่คม เหลืออีก2คู่ โอ้โห โยนเข่ากระทุ้งเข่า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 จบแล้วโอ้ ก้มรับเข่าครับโอ้ยาวเหลือเกินครับยาวเหลือเกินเพลงศึกเจ๊หยกน้อยซิ่งนี่กระทุ้งเข่าครับไป 2-3 เมตรเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห เนื้อทองก็รับเข่าเยอะเลยครับ สุดท้ายก็โดนน็อกซะแล้ว จบเร็วครับ